อืม
ขายจริงๆแล้วน้องปาล์ม มาสิลงมานั่งกับพ่อ สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับ เยี่ยม วันนี้เราจะมากินอะไร
ผลไม้
ผักผลไม้อบกรอบ
ใช่
มื้อนี้ถึงมากินไอ้นี่ครับผักผลไม้อบกรอบครับ สั่งมาจาก เพจเพจหนึ่งครับในบุรีรัมย์นี่แหละครับ
ตรงนี้
อ่านบ่ออกจักอย่างครับ มีแต่ภาษา จีนอ่อยต่อยครับเบิ่ง จะเป็นห่อสีกันสิครับห่อสีเขียวๆนี่เห็นเขากินกันอยู่ครับห่อสีเขียวๆนี่ครับมีภาษาอังกฤษบ่จักโตครับ อ่านออกบ่จักโตครับนี่ครับ เบิ่งปีครับปีผลิตครับ เห็นปะ สองพันยี่สิบเอ็ดวันที่เก้าเดือนหนึ่ง พี่น้องว่ามันเป็นมือผลิตหรือว่า มันเป็น มือบ่ได้อยู่ครับ มื้อนี้มื้อนี้สองพันยี่สิบเอ็ดเดือนเก้า มื้อนี้วันที่สิบแปดแล้วครับ มันเป็นมือบ่ได้อยู่หรือว่ามันเป็นมือผลิต ผลิตวันที่หนึ่งน่าสิบ่แม่นเนาะ ผมว่ามันหมดอายุแล้วบ่ผมว่า คือสิมาขายของหมดอายุให้กันเดี๋ยวมาลองชิมกันได้ครับ
แตงกวา ว้าวแตงกวา
ลองชิมกันเลยครับ คือว่า
แล้วก็นี่ เพื่อสแกน คิว อาร์ code ก่อนนี่
รายละเอียดก็บ่ได้บอกว่ามีผักอีหยังแหน่ครับในห่อนี่ครับ มีผัก มีผักมีผลไม้ มีผักมีผลไม้อีหยังแหน่ก็บ่ฮู้ครับ
เฮ้ย ต่อ
ไหนต่อไม่ใช่
ที่เป็นผึ้งต่อ
อ่านบอกยากจังครับนี่ครับบอกส่วนผสม นี่ครับเดี๋ยวเราให้เบิ่งรายละเอียดกันครับ เห็นไหมครับ อยากกินครับเพราะความอยากกินก็เลยสั่งมาให้
พอดูนี่
<laughs> เดี๋ยวมาลองกินแกะหนึ่งห่อก่อน นี่ครับ ฉีกเลย
พอ
ชิมเลย
ฮะ
ชิมเลย
พอดู คิว อาร์ code
เขาสแกนทำอะไร
ไม่รู้
โอ้ย
ไหน
นี่
ไหนขอดูนะ
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมาลองชิมกันเลยครับ นะครับ อันแรกเลยครับ
เพราะว่าเห็นแตงกวาหอมมาก
แตงกวาเหรอหอมมากเหรอ
หอมไหม
ในซองนี่นาทีนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
หอมมาก
ชิมเทละอย่างเลยครับ
เอามานี่
ตัวนี้เขาเอิ้นบักหยังนี่ครับบักคิกบ่น้อยบักคิกบ้านผมเอิ้นน้อยบักคิกครับ ภาษาไทยเรียก กระเจียว กระเจียวครับ <laughs> เดี๋ยวลองชิมกันเลยครับ
พ่อตกเก้าอี้
อืม อืม
ไหน
กรอบเลยครับอร่อย อืม อร่อยไหมเอออร่อยเนาะ อืม
<laughs> กินคนเดียวเลย
อืม อืม ยางดาบผ่านไปครับ บักกะเจียวครับ อืม บักอีหยังเนี่ย
ไหนขอลองดมหน่อย
บักทัน
ไหน
มันไม่มีกลิ่น บักทัน ลองเลย อืม อืม น้องทำชอบบักกะเจียวเหรอ อืม บักทันจะแซ่บครับ ตัวนี้ยังไง
เฟรนช์ฟราย
<coughs> ตัวนี้เผือก เฟรนช์ฟรายเหรอเผือก
อืม
กินมาเลย อืม
บ้ากินเฟรนช์ฟราย
อืม แซ่บครับ จักอย่างแล้วเมื่อกี้ กี่อย่างแล้วที่เรากินไปสาม บักกระเจี๊ยบ
เย็บ
บักกระเจี๊ยบอ่า แล้วก็ บักพุทรา แล้วก็เผือก มันม่วงครับ มันม่วงกินเลย อืมกรอบเพื่อน บักกระเจี๊ยบ อ่าพุทรา มันม่วง แล้วก็เผือก หาครับ บักเหี่ยววะ นาสีมันมันกันครับ มันเหลือง อืม อืมแซ่บเลยครับ อืมเรากินมากี่อย่างแล้ว
นี่แค่อันนี้นี่สีส้มๆอันนี้
เฮ้ยตัวนี้อะไร
ไม่รู้
แครอท
ถ้าเราก็กิน
ลองความกินดูสิ
ก็กิน
แครอทกรอบพอกิน อืม อืม ตัวนี้อะไร
ไม่รู้อันนี้
ไม่แน่ใจ
สีแดง
ไม่กินไหม
ลองลองดูกินดูดิ
กินมันสิออกแบบ หืนๆนะครับ
เหม็นอ่ะ
ไม่มันกินได้หมด เราเราต้องคิดว่ามันเป็นวัน วันผลิตไง
ไม่
เราจะคิดว่าอุ้ย บวม เฮ้ยบวม
นี่มันนะ ไม่อร่อย
อืม เนี่ยดิมันอ่ะ เห็ดกะมี่ครับ เห็ดปี <laughs> อืม อืมแซ่บ อืม ตั้งแต่ผมกินมาเนี่ยบ่
T U V
บ่มี อันแข็งจักอันครับ
W X Y N Z
คือผมแขวดีว่าจากบักอีหยังนอน
ไม่รู้
พี่น้องมาบักอีหยังนะครับ
ส้มหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ส้ม
มะนาว
มะนาวมีด้วยเหรอไม่ใช่บักอีหยังครับบอกผมนะครับพี่น้อง
ไม่รู้
เดี๋ยวชิมให้ดูอืม
ไปไป
อร่อยอืมนี่กีวี
กีวีไหนอ่ะ
นี่ไงกีวี
กีวีมันไม่กินนะเปรี้ยว
ไอ้เปรี้ยวเนี่ย
ค่ะ
ชิมดู
อร่อย
อืม
ดูดิ
อืมอืมจะไม่หวานมักจะบักคิกนี่แหละครับแซ่บอืม
เราเป็นชอบอันที่พ่อกินมากกว่ากีวี
อือหือ ดอกแบบนี้อืมบักมี่บักมี่
บักมี่
อืมบักมี่หวานครับครับ
ค่อยกวาดไปทิ้ง
โอเคเดี๋ยวพักหวานแบบอืม
มาเดี๋ยวพ่อ
น่าจะหมดทุกอย่างแล้ว
หืม
อ่ะ
น้อยมากินเออ
อะไรเอาอะไร
ไหนอ่ะ
เอาอะไร
อืม
นี่ครับเอาอีกคำหนึ่งบักท่านอืม
พ่อชอบแครอท
อืมอืมหน่วยไม่ได้ครับอืมความชอบแครอทเหรอ
ใช่
นี่มัน
นะ
อืมมันม่วง
อืมนี่คือมันเหลือง
อืม นี่บักเอียงเนี่ยบักเอียงวะ
อร่อยกินกินแล้วไม่อร่อย
อะไรบีทรูทมั้งอาทิแมนครับบีทรูทป่ะอืมอืมแซ่บอืม
พ่อย้อยใช้กรรไกรตัดนะของที่ผม
อืม ไม่พอแล้วอืมอืมอร่อยอืมครับถือว่าเพื่อนดีครับพี่น้องยาวพ่อเก็บไปเราที่มันหก
แล้วแครอท
อืมแครอทก็อร่อยที่ผมกินมาเนี่ยบ่มีอันแข็งจากอันครับเห็นที่เขารีวิวกันครับที่บอกว่าแข็ง
อันนี้นี่นี่นี่
กัดบ่ได้แล้วแต่คนไหนผมว่าแต่สำหรับผมแขวดีครับยำได้กวมกวมกวมเลยครับบ่มีอันแข็งบ่มีอันแข็งจากอันครับ แซ่บบ่แม่นแบบขนมกรุบกรอบนั่นล่ะครับ แซ่บแซ่บทุกอัน หนึ่งห่อที่กินไปมีหยังแหน่ครับ นี่ครับในห่อนี่ แครอทครับ ตัวนี้น่าจะเป็นแบบบีทรูทบ่ แล้วก็ มันเหลือง กีวี อ่าบักมี่ แล้วก็บักกระเจี๊ยบ มีหยังแหน่ของหัน มีมันเหลืองมันม่วงเผือก บักกระเจี๊ยบ อ่ากีวี แล้วก็บีทรูท บักมี่ แล้วก็แครอท อิหยังอีกวะ อืม
มันมันม่วงอ่ะ
บักทัน แล้วก็ แล้วก็เห็ด มีอยู่สิบอย่างครับ ในหนึ่งห่อมีอยู่สิบชนิดครับมีผักมีผลไม้ร่วมร่วมกันครับ ครับผม แซ่บแซ่บอยู่ครับ ต้องถือไปลองเองครับจะ ของไกลกับมองนี้นะครับ อืม มือหมดอายุห้องมือผลิตครับ
พ่อ
สองพันยี่สิบเอ็ดเดือนเก้า
กินหญ้าทอดกรอบไหม พ่อกินหญ้าทอดกรอบดีกว่าไหม
วันที่หนึ่ง อะไรนะ
กินหญ้าทอดกรอบดีกว่าไหม
กิน กินหญ้าทอดกรอบเลยเหรอ
ใช่
<laughs> บ้าไปแล้ว
มีดี
<laughs> แซ่บครับ
มันก็จะไม่อร่อย
แต่
มันก็จะไม่อร่อย
มันจะเหมือนเหมือนหัวในจักหน่อย บ่มีอย่างไรครับคลิปนี้ ลูกอยากกินซื้อครับจ้างมาก เล็กหน่อยแต่กินดีครับ ซ้ำขนมหมดแล้วครับแต่อาจจะมีสารอาหารหลายกว่าครับ มีวิตามินวิตามินดีกว่าครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากเอาไว้ อันมาคลิปนี้จังไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผม เจอกันคลิปหน้าครับผม
ร้อยถึงสามพัน
กดไลค์ถึง สามพัน เลยเหรอ
ใช่
ขอบคุณหลายๆครับเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
พ่อ